สวัสดีครับผม วันนี้มาที่ทิ้งไว้ครับที่ว่าต้นเดียวสามรังนะครับ อยู่ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาวันนี้เลย
ขยะเยอะมากเลย
เพราะใช้ได้แล้วครับ ผมทิ้งไว้หลายวันกัน
แล้วก็มัน
แล้วมันมีไอ้ผึ้งตะโหนกงัวหรือเขาเรียกกันว่าผึ้งหอยโข่งอะไรเนี่ยครับมะเกาะเนี่ยครับ เกาะตรงที่ผมตีรังที่สองเนาะเนี่ยครับเห็นครับผม แต่ยังไม่มีรังครับ ไม่เอาครับรังมันเล็กไว้ให้มันขยายพันธุ์ไป ไปเดี๋ยวผมขอตีมิมรังนี้เลยครับผมไปลุยครับ
รอให้มันใหญ่ก่อน
ตั้งกล้องแป๊บครับ
พูดไม่ก็จะฟัง
อ้าวเอาไอ้ตัวเล็กมาด้วยวันนี้
สวัสดีครับ
<laughs> เริ่มเริ่มเริ่มอ่า เอฟ ซี ของเจ้าตัวเล็กนะครับ ก็คอมเมนต์มาหาด้วยนะครับ เขาบอกเขาคิดถึง อ่านแล้วนะ
เก
คิดิถึง
น
อ่ะ
มาคิดถึงหนูได้ไง
ที่ว่ารังสิตนะครับ
หลังสิ
<laughs> คอมเมนต์มาหาด้วยนะครับ
เพราะแต่ตัวหนูกลัวผึ้งมากเลยนะเนี่ยพ่อ
ไปตั้งกล้องแป๊บครับ หืม
พ่อคิดว่าหนูไม่กลัวผึ้งไงวันนั้นหนูเคยโดนผึ้งต่อยอะละตัวเดียวอะตรงที่รังที่ลุงพานตีอะที่แถวบ้านเราอะที่ที่มันละที่มันแก่อะที่ตรงที่เขาให้ตีอะ
โอ้
ใช่ไหม
อุ้ยกล้องมันแหงนไปมันเนาะ <laughs> เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมสต็อปคลิปแล้วเดี๋ยวผมตีก่อน
เดี๋ยวตอนตีเสร็จค่อย
ตีเสร็จแล้วเดี๋ยวผมเอาลงมาให้ดูครับว่าอ่อนหรือถอดนะครับ เพราะหลายวันด้วยทิ้งไว้เนาะตั้งแต่ตีวันนั้นเลยไปครับผมลุย
สิบกว่าวันได้อะนะ
อ่ะตีลงมาแล้วครับ ไม่มีน้ำเลยครับผม
ไม่ใช่ไหนแล้ว
ถอดมีอยู่นิดนึงใส่จะกระทบหนาวช่วงที่สองสามวันเนี่ยครับ
กิน กิน ขอกิน
ไปครับ เจออีกไว้หลัง
ขอกิน
เจอไว้หลัง เดี๋ยวไปดูกัน
สองลัง
อ่ะ เอง
เขาดูแล้ว
ถ่ายแล้ว ไป ไปไปดูรังนู้นอันนู้นอยู่ต่ำไปหนูไป
แล้วเขาจะไปยังไง
อะไรอ่ะ รอเขารอเราอยู่นี่แน่ เดี๋ยวเราไปตีมิมรังนั้นมาแล้วเราก็มา
เออแม่นั่งรอตรงนี้ค่ะ
ไปไปดูรังนู้นครับนู่นก็เจอไว้ ก็ทิ้งไว้เหมือนกันครับ แต่จะมีน้ำเหมือนอันนี้เปล่าไม่รู้นะ
แม่ก็เดินตามหนูมาดิ
อันนี้ไม่มีน้ำครับ กระทบนะเนาะสองสามวันนี้หนาวมาก ดอกงิ้วก็ยังไม่ออกเลยครับผม ไปครับ ไปดูก่อน อ่ะ
แดงโล่
ตอนนี้จะมาถึงมิมแล้วครับผม ไป ไปดูกันครับ ผมคิดว่าอ่อนนะแต่จะมีน้ำหรือเปล่าเพราะว่ากำหนดได้พอดีเลย
เพราะว่า
อยู่ต่ำๆครับรังนี้ ไม่สูง เพราะมันเป็นต้นไม้โค่นไงแล้วมันก็อยู่ ไอตัวเล็กระวังต่อ อ่ะเห็นไหมครับ
นี่ไง
เอฟ ซี ของเจ้าตัวเล็กนะครับอย่าลืมนะครับเขาคิดถึงคอมเมนต์มาหาด้วยครับผม
โอ้นานแล้วนะเนี่ยพ่อ
นี่ครับผม ไปลุยครับผม ดูสิลุ้นน้ำกัน <laughs> ว่าจะได้ป่ะ
โคไว้นานด้วย
จะมีน้ำไหม
กินนกก็ขี้ใส่
ตั้งกล้องแป๊บครับ ตั้งกล้องแป๊บ กล้องจะสั่นหน่อยครับยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยกินกาแฟมามือสั่นครับผม
ค่ะ
อ่ะเสร็จแล้วครับไปลุยครับเหม็นขี้นกด้วย โอ้
ทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไรจุดเลย เราไปไม้เนี่ย
เพื่อนว่าลูโบเว ว่าลูโบเว
ว่า อย่ารู้โบเบ๋บ่อยเลย
เฮ้ยแต่ตัวอ่อนมีนะเนี่ยพ่อ อ่อนมี มีน้ำไหมเนี่ย
ไม่มีเลย
ไม่แต่เอาลังมาเถอะพ่อ ตัวอ่อนก็มีนะ
อุ้ย ไข่น้ำบอกว่าใสว่ะเหมือน
มันกินดอกอะไรมาสงสัยอะ
กระดอกมะขามเทศเลยโอ้โหตัวอ่อนเต็มเป๊ะเลย
บอกแล้ว เราน้ำหวานไว้ให้มันไม่อยู่หรอก พ่อเนาะ ต้องลุงพานุชต้องอยู่เนาะ
ลุงพานเขาใช้นั่นเลย
บอกเต็มลังเป๊ะ
เขาใช้ล้างมือแทน กำหนดมันได้แล้วไง รู้สึกว่าจะมีน้ำแน่หนู
หนูก็ว่า คนใหญ่ที่หายเลย
โอ้โหผมแคบเลยอะ
กิ่งแห้งอ่ะ
โอ้
ดูตัวอ่อนสวยนะเนี่ย
เป็นรอบ ใบไม้ด้วย โอ้โหไม่ได้เรื่องเลย ลมพัดจังเลย
ครับ
โอ้โห
แข็ง
แข็งปกเลยอ่ะ
เราจะขาดแล้วนะพ่อยกเรียกหน่อย เละใส่มัน
โอ้โหน้ำเพียบเลย
เนี่ย
อืมอ่ะถือไปแท็ก ดีน้ำดี บอกแล้วไอ้นี้มีตังน้ำอย่างดี
ปิดตาไหม
ไม่ติดแต่น้ำเยอะ น้ำใส่เน่าเลย
เฮ้ยพ่อโดนไหม เห็นไหม
น้ำใส่เน่าเลยอ่ะ น้ำสวย โอ้โห มองเอ๊ะ
ฮะ
รังนี้ น้ำสวยครับ ใส่แนวเลยน้ำตัวอ่อนเต็มรังครับผม
เริ่มจะปิดตาแล้วเนี่ยครับ
นี่ครับ ตัวอ่อนเต็มรังน้ำสวยครับน้ำใสใสทีแรกเห็นที่แรกรู้ว่าไม่มีน้ำเห็นมันใสๆไง อ่ะไอ้หนูถือหิ้วไปเงี้ย
โอ้ no no no
อ่ะ เดี๋ยวอย่าให้ขาดนะ
นี่ไปเลย
อ่ะ โอ้ยขาดขาดอย่างนี้ดีกว่ามา ปล่อยปล่อยปล่อย เออเดี๋ยวพ่อถือ อ่ะขอจบคลิปแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝาก subscribe ด้วยนะครับ หนูกดกดสีแดง